หัวข้อวันนี้นะครับ เป็นหัวข้อที่ เอ่อ เรียกว่าน่าจะช่วยคนในเมืองได้เป็นอย่างดี เพราะว่าคนเดี๋ยวนี้นะครับ สามารถจะหาอะไรทานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จึงก่อให้เกิดโรคนี้นั่นก็คือโรคกรดไหลย้อนนั่นเองนะครับ ผมจะบอกอะไรให้นะครับ ว่าโรคนี้นะครับ เป็นโรคที่จะเริ่มเกิดขึ้นกับบุคคลที่อายุเกิน สามสิบ ขึ้นไปถึง สามสิบห้า นะครับ ดังนั้นใครที่อายุต่ำกว่าแน่นอนไม่เคยเจอนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูเรื่องของ อ่า อุบัติการณ์ของโรคนี้นะครับ แล้วก็ดูเรื่องของตัววิธีการรักษาและแก้ไขนะครับ โรคกรดไหลย้อนนะครับ วันนี้เป็นโรคที่ก่อให้เกิดปัญหาการใช้ชีวิตของบุคคลที่อยู่ในเมืองครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ อย่างเช่นหัวเมืองใหญ่ อ่า กรุงเทพแน่นอนนะครับ อ่า เชียงใหม่นู่นนี่นั่น แต่ต่างจังหวัดไม่ค่อยเกิดนะครับ เป็นเพราะว่าวิถีชีวิตของเขาเนี่ย เขาไม่ได้กิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองนะครับ โรคนี้นะครับ มันเกิดจาก เอ่อ เอ่อ โรคที่มันเป็นทางเดินอาหารนะครับ ซึ่งจะมี สอง โรคหลักๆที่วันนี้จะมาคุยกันนี่คือ เอ่อ ภาวะไม่สบายในท้องนี่คือเป็นภาวะที่อาจจะคนเคยเจอนะครับ แล้วก็มาพูดเรื่องโรคกระเพาะอาหารนะฮะ โรคกระเพาะอาหารนะครับ เป็นโรคหนึ่งที่ เอ่อ คนในเมืองก็เป็นกันเยอะนะครับ แล้วก็ เอ่อ ก่อให้เกิดเรื่องของไลฟ์สไตล์ที่ไม่ดี แล้วก็โรคกรดไหลย้อนที่เราจะพูดเจาะลึกวันนี้นะครับ ดูกันโรคกระเพาะอาหารจะเป็นโรคที่เกิดแผลในกระเพาะอาหารนะครับ กระเพาะอาหารของเรานะครับ จะ จะอยู่นะครับ เอ่อ อยู่ตำแหน่งอยู่ประมาณใกล้ๆหัวใจนะครับ จะอยู่ล่างๆลึกๆเข้าไปหน่อยนะครับ เอ่อ เวลาปวด ปวด มันก็จะปวดตรงประมาณ อ่า ตรง ตรงกลางตรงนี้นะครับ บางคนกระเพาะเราไม่ได้อยู่ อยู่ข้างล่างนะครับ เราจะอยู่ประมาณตรงกลางลำตัว เอียงไปด้านซ้ายนิดหนึ่งนะครับ เมื่อเราเป็นแผลที่กระเพาะอาหารก็จะเจ็บปวดมากๆทีเดียวนะครับ เพราะเราจะต้องใช้กระเพาะอาหารเราทุกวัน เราไม่สามารถที่จะแบบว่า เอ่อ อืม วันนี้ขอพักไม่กิน เอ่อ หลายๆคนกิน สาม มื้อถูกต้องไหมครับ ถ้าเราสามารถที่จะหยุดไม่กินข้าวสักหนึ่งวันได้นะครับ ก็เป็นการเรียกว่า เอ่อ พักกระเพาะ กระเพาะอาหารก็ไม่ต้องใช้งานนะครับ แต่เราเองเวลาเรามีแผลนะครับ มันก็จะต้อง เอ่อ เจ็บปวดทุกวันเลยนะครับ นี่คือภาวะโรคกระเพาะอาหาร เดี๋ยวมาดูวิธีการรักษานะครับ กรดไหลย้อนที่เราจะเจาะวันนี้ กรดไหลย้อนนะครับ จะเป็นภาวะหนึ่งที่อยู่ในกระเพาะอาหาร แต่เป็นที่หูรูด มักจะเป็นที่หูรูดนะครับ ตรงกระเพาะอาหารเชื่อมโยง จากหลอดอาหารข้างบน เวลาเราเคี้ยวในปากนะครับ มันจะกลืนผ่านลำคอไปผ่านหลอดอาหาร แล้วก็ จะไปเจอหูรูด เพราะว่าอะไร บางคนบอกว่ามันมีหูรูดด้วยหรอ ไม่รู้เลย เพราะว่าเวลาเราตีลังกานะครับ อ่า เรานอนนะครับ ตะแคงเอียง อะไรแบบเนี้ย น้ำย่อยมันไม่กระชอกขึ้นมา ขึ้นมาปากเราใหม่นะครับ ดังนั้นนักยิมนาสติกที่เขาไปตีลังกากันเนี่ย หูรูด ก็จะช่วยปกป้องไม่ให้น้ำย่อยมันย้อนกลับมาหรืออาหารย้อนกลับมานั่นเองนะครับ ดังนั้นคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนก็คือภาวะบกพร่องในตรงหูรูดตรงนี้นี่เอง เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันนะครับ แล้วก็โรคลำไส้แปรปรวน ผมจะไม่ลงลึกนะครับ ก็เป็นโรคทั้งหมดทั้งสามโรคเนี่ย เป็นโรคของทางเดินอาหาร จะเจอมากนะครับในคนเมืองนะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.